แล้วก็ปีกบัว
ว้าวสวัสดีค่ะ ทุกคน
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่อยู่กันที่บ้านริมคลองนะคะ
ะ
นี่ตอนนี้เรากำลังทำ
กระทง
กระท ง
หลงทางจ้ะ
หลงทางหรือยังคะพี่ปู
กระทงกำลังจะหลงทาง
นี่
กระทงกำลังจะ
แต่กระทงพี่ฝันกำลังจะไปหาคู่ค่ะ
เย้จะหลงทางอีกหรือเปล่าปีนี้
นี่เรามาดูผลงานของแต่ละคนกันนะคะ ตรงนี้นะคะ เรามีเด็ก
เอาวาเลยสิลูกวา
เด็กกำลังวาดระบายสีอยู่
โอ้
นี่ยาย
เออ
ว้าว
ดู
เด็กมีความคิดสร้างสรรค์
ใช่ นี่นะคะ ของทุกคนเสร็จหมดแล้วค่ะ
นี่ของยายแมว
ของทุกคนเสร็จมาแล้วใครทายซิว่ามีของใครกันมั่งนี่
แป๊บหนึ่งนะคะอ๋อนี่ของใคร ของพี่ฝน
ของพี่ฝนอ๋อ
ไม้จิ้มฟันมีไหมหนู
มีนี่ปู
<laughs> เอวาแอบเอาปากกามา
ตะปูได้ไหมคะพี่ปู
ไอเนี่ย
ทำไมจิ้มฟันนะมันจะปักเข้าไปตรงนี้
อ๋อทำเสร็จกันหมดแล้ว ของพี่ฝ้ายยังไม่เสร็จเลยค่ะทุกคน
ใช่
ไม่มีเลย
นี่ยังอยู่ในกองใบตองอยู่เลยค่ะ ของพี่ฝ้าย
ไฟยังไม่เสร็จใช่ไหม
<laughs> ยังไม่ไปไหนเลยค่ะ ยังอยู่อย่างนี้ค่ะ
ช่วยถือแม่ไหม
มาเดี๋ยวให้ แม่พึ่งไลฟ์ต่อ
โอเค นาวีกันนั่นเลย
เดี๋ยวต้องรอก่อนพี่ฝ้ายยังไม่เสร็จไงพี่บีอ่ะสวัสดีช่องชิคๆหน่อยแล้วพี่บี
ต้องรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี
นี่นะคะ
่
เราก็จะแบบว่ามาจับแมงดานะคะ
ฮะ
เขาเรียกแมงดาค่ะอันนี้
อ๋อเขาเรียกหนึ่งช่อว่าแมงดาใช่ไหมอ๋อ
แม่ชอบแมงดาเนี่ย
ไหนดูผลงานพี่ฝ้ายหน่อยนะ
นี่
สว
เอวา
ย
เอวา
แล้วหันไปอีกที โอ้โห
โอ้โห
อะไรก็
ศิลปะ
เดี๋ยวเรารออันนี้ของสกายเลอร์นะทุกคน นี่ นี่พี่ฝนก็อยู่นะ
อยู่กันครบค่ะวันนี้ค่ะ
นี่ค่ะ นี่มาดูผลงานพี่ฝนสวยมากจะบอกให้
แมงดาไม่เท่ากันแล้ววะ
แหมนี่
ใช่แมงดาหนูก็ไม่เท่ากัน
ใครทำกระทงเองบ้างคะ
นี่คือความภูมิใจนะเออ
เราทำกระทงปีละครั้งนะ
นี่
เหรอ
เป็นการแบบว่าได้รวมตัวกันในครอบครัวด้วยนะทุกคนนี่ แล้วก็ทำกระทงด้วยกัน
ใช
คือของทุกคนเสร็จแล้วยกเว้นของเรา
่
<laughs> พี่ฝ้ายไปทดลองมาจากอะไรนะต้นกล้วยเอ้ยต้น
เป็นการ
ต้นใบมะม่วงนี่
มะม่วง ใบมะม่วงแล้วสำเร็จไหม
ไม่สำเร็จ มันแข็งอ่ะคือใบมะม่วงมันแข็งอ่ะคือเราต้องเอาใบอ่อนๆซึ่งต้องปีนไป
เออมันแข็งนะก็เลยทำไม่ได้ก็เลยล้มเลิกไปก่อนก็เลยช้ากว่าเพื่อนนะสวัสดีค่ะคุณเมธารักษ์
พี่ฝนอย่างเงี้ย ใช่
ตอนนี้มีคนดูเราอยู่9คนนะคะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
11คนแล้ว11คนแล้ว
สวัสดี
ตอนนี้วันนี้จะไปลอยกระทงกันที่ไหนคะเผื่อเราไปเจอกัน
หน้าบ้านค่ะหน้าบ้านค่ะ
เผื่อ
อ๋ออ๋อ
ใช่
เราไปเจอกัน
พวกเราใช่ไหม
ใช่ใช่นี่ครับเค้กอยู่ด้วยนะคะ
ใช่ อยู่กันครบค่ะวันนี้
ครบนะคะ
ค่ะยกเว้นพี่คอส
ยกเว้นคอ
หัวหน้าแก๊ง
สชิคชิค
แนวค่ะ
ใช่
คอ
คอสแน่
สชิคชิค Channel หายตลอดเลยอะ
ใช่
มารายงานตัวด่วน
ด่วนด่วนด่วนเลยค่ะ นะคะ
นู่น daddy นั่งอยู่นู่นทุกคน
ทุกคนเราหายไปนานมากเราไม่เคยไลฟ์สดมาเป็นเวลานานเลย
นี่เดี๋ยวเราจะกลับมาไลฟ์เยอะขึ้นนะ
ใช่
อันนี้เป็นกระทงของคุณยา
คุณยาย
ยาย
ย ช่วยกันทำนะคะ
อืมช่วยกันทำให้คุณยาย
นี่ต้นกล้วยก็พี่ฝัน เราใครที่ได้
คน
ใครดูไลฟ์แรกไปก็จะรู้นะคะ ว่าใครเป็นคนตัดต้นกล้วยให้เรา
<laughs>
นี่ จริง ๆ ก็จะ เกือบตกคลองแล้วแหละ
มีคนบอกว่า จริงๆอ่ะเขาอ่ะไม่อยากให้ลอยพวกขนมปัง
เหรอ
แต่อันเนี้ยไม่เป็นไร ขนมปังที่มันแบบ
ขนมปังอันนั้นป่ะโอบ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 
มันเหมือนมันแบบมันไปหนักน้ำหรืออะไร พี่ก็ไม่แน่ใจ
แล้ว เขากลัวปลาไม่กินใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะว่ามันเยอะไงพี่ปู
มันเยอะมันเยอะ
คือเหมือนกับว่าขนมปังปลาพอมันเยอะปลามันก็ไม่กินแล้วไง
กินไม่ทัน
เขากลัวมันเน่าอ่ะ
กินไม่ทันใช่
แต่อันนี้ดีกว่านะทุกคน
อันนี้อันนี้ดอกไม้เดี๋ยวก็มันจะสลาย
ธรรมชาติเลย ธรรมชาติธรรมชาติ อุ้ยมีคนดูเรา 24 คนแล้วค่ะ
ว้า
เดี๋ยวเราจะแบบ
ว
ไลฟ์ให้ถึง100 คนเหมือนเมื่อก่อนละ
เออ
เออวันนั้นเราไปงานนวราตรีคนดูเท่าไหร่
คนดูเยอะมาก
ใช่
อันนั้นเรารู้สึกว่าเราจะไปไลฟ์ในเฟซ
อ๋อ อันนั้น
เอ้ยในแอปฟ้า
แอปฟ้าอ๋อคนละแอป
ก็เลยแบบว่าคนเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ของพี่ฝนใกล้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจ้า
นี่สวยมากพี่ฝนถือดิพี่ฝนถือ
เป็นอะไร
นี่
ได้
สวยมาก เห็นไหม
เนี่ยคนอื่นก็ไป 2-3 อันแล้วเรายังอยู่อันเดียวยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย
โอ้ยแต่ละคนทำสวยมากเลยนะคะ นี่
ใครทำกระทงเองมั่งคะ
ใช่ คอมเมนต์มานะ
ผลงานเป็นยังไง คอมเมนต์มาเลยนะคะ
ใช่แล้ว คุณเมธารักษ์สวัสดีค่
ดอกไม้แม่ซื้อมา
สวัสดีค่ะ
ะ คุณน้ำขิง
สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนไปลอยกระทงที่ไหนกันคะ
ไปขอยาย
คอมเมนต์มานะ
ที่ไหน ที่แบบเด็ดๆต้องไปค่ะ
ขอยายดา
เพื่อเราจะไปบ้าง
ใช่แถวนครปฐม
แต่ เอาปทุมกับอยุธยาไม่ต้องไกลมากนะ
พอนะคะ
เชียงใหม่ จริงๆอ่ะเป็นความฝันอย่างหนึ่งนะที่แม่บุ้งอยากไปลอยกระทงที่เชียงใหม่
นะไปไหม
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เขามีโคมอ่ะ เขาทำพวกโคม
อืมอืม
อ๋อ
อ่ะโคมลอยอ่ะ
เขาเรียก
มันเป็นวันยี่เป็ง
ทูบ อะไรนะวันยี่เปง
ยี่เปงอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
ไอ้นี่ธูปกระเทียน
อยากไป
เทียน
ไป
สักปีหนึ่งที่แบบว่า
เออเออ
ใส่ชุดเทียน
เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะอยากไปอยากลองไป
อย่าลืมชวนพี่นะ
ได้เพราะว่าเวลาเขาเห็นเขาแบบไปเที่ยวกัน เอ้ยเขาไปเชียงใหม่กันเนาะเวลาลอยกระทง
อืมใช่ใช่
เดี๋ยวไว้สักปีหนึ่งก่อน
ได้ได้ได้
ตอนนี้เราลอยที่บ้านเราก่อนนะคะ นี่ เราลอยที่บ้านเราก่อน
ไว้หน้าบ้านก่อน
พูดถึงเราก็ทำกันไวนะเนี่ย ยังไม่มืดเลย
ไว้ เนี่ยจะเสร็จแล้ว
ใช่
โอเคพอ
เดี๋ยวเราไปดู
เราก็มีฝีมือเหมือนกันนะ
ใช่
ทำไว้
อ้าวคนเราทำได้ต้องมีฝีมือนะ
แล้วพอ เราทำเสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปกินยำปูม้ากันค่ะ
วู้
นี่พี่ฝนทำไว้เรียบร้อยละ
ใช่ค่ะ
เอามันมีไม่เหมือนกันนะฝ้ายเนาะ
สวยมาก
ได้นะ
ไม่ใช่เอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว
นี่ไง
เอาจะเอาด้วยเอาไปเอาไปเอาไปไป
เอาสีอะไรคะ
ทุกคนมีเรื่องจะมาประกาศ
ว้า
ว่า
ว่า
ว้า
ว่า
เดี๋ยวน้องเอวาจะมีช่องเป็นของตัวเอง
ว้า
ไหนไหนคนไหนชื่อเอวายกมือขึ้น
สวัสดีค่ะก่อน
เฮ้ย
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวย
ก่อนเร็ว
ค่ะทุกคนก่อน
พี่ปูหนูขอออกหน่อย
จะบอกว่าเอวา โตไวหน้าค่ะนี่ค่ะสวัสดีค่ะสวยๆย่อดิค่ะย่อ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 
เดี๋ยว เรามีเรื่องจะมาประกาศนะทุกคนก็คือน้องเอวานะเขาจะมีช่องเป็นของตัวเอง แต่ทีเนี้ยยังคิดชื่อไม่ได้ เอวามานี่ก่อนค่ะ ยังคิดชื่อไม่ได้เลยนะคะ มันตอนนี้เรามี4ชื่อ อยากให้ทุกคนช่วยโหวตกันมานะ ไหนมองกล้องมองกล้องหน่อยค่ะ มองกล้องมองกล้องทางนี้ล่ะลูก ชื่อแรกนะคะ ชื่อว่าเอวาสตอรี่ชื่อที่2เอวา Secret Club ชื่อที่3เอวา and the Gang ชื่อที่4เอวา and Friend เอวาเอาชื่อไหนคะ
ชื่อพี่ Brianna
<laughs> เอาชื่อเอวา Secret Club เหรอคะ เอาชื่อพี่บีเบียน่า
อยากได้แบบพี่ดีนะ
พี่เขาบอกเอาชื่อพี่เบียน่า
อ๋อ
เอวา Secret Club เหรอคะ
เขาจะเป็นทายาทไง
ไหนลองพูดสิไหนลองพูดสิ เอวา Secret Club
เอวาชิครับ
ไม่ใช่แต่ว่าเอวาจะต้องมองกล้องสิคะ นี่กระทงใครคะ
กระทงหนู
กระทงใครคะ
เอวา
กระทงเอวาเป็นรูปอะไรคะ
ลูกเป็ด
รูปเป็ด เป็ดร้องยังไงคะ
กาบกาบ
ภาษาอังกฤษว่าไงคะ
เดี๋ยวของยายสวยกว่าของพี่เมื่อกี้
duck
ดัก
เออ <laughs> ducks ducks ถ้า duck ตัวเดียวอ่ะ duck แต่ถ้า duck หลายตัว ducks ได้ ไหนลองพูดสิ อันเนี้ย duck ตัวเดียว duck
หนักเดียวเดียว
duck ตัวเดียว
รักตัวเดียว
<laughs> อันนี้กระทงของพี่ฝนนะทุกคนสวยมาก อันนี้ของ daddy
มีความ
อันนี้ของเอวา
คนด้วยแบบว่า
สี rainbow
เรนโบว์อะไรอย่างเงี้ย
สี rainbow เลยนะคะ อ่ะใกล้เสร็จแล้วนะคะ เหลือของคุณยายแกรนนี่
ของคุณยายก็ใกล้แล้ว
ให้ทายว่า
ของคุณยายก็ใกล้แล้วแต่ของแม่ฝ้าย
ของพี่ฝ้ายนี่น่าจะหลังสุดแล้วมั้งเนี่ย
อีกสักพัก
ใช่ไหม
ด้วยความ
ของพี่ฝ้ายน่าจะหลังสุดแล้ว
ไม่น่าจะเป็นแบบว่าอารมณ์เหมือน
ของคุณยายก็
ใบสีสูงกว่าใบสีเจ็ดชั้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เออสวยสวย
อันนี้ดูหน้ายังไม่ถึง7
แต่อยู่ชั้นที่เจ็ด
เขาบอกว่าของดีต้องมาทีหลัง
อยู่ชั้นที่เจ็ดอยู่
ต้องเสร็จทีหลัง
ใช่ ใช่ของดีก็ต้องทีหลัง
ที่โรงเรียนเพื่อนผมร้องเพลงลอยกระทง
ไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม
อ๋อไม่ <laughs> ร้องเพลงได้ค่ะ
อ๋อ
คุณเมธารักษ์นะคะ เป็นแฟนพันธุ์แท้แน่ เฮ้ย มีคนเข้าดูต้อง80คนแล้วอะ
ใช่
ว้า
อุ้ย
เพราะว่าถ้าอะไร
เอ
ว
เมื่อกี้ยังสี่คนอยู่
อใช
ใช่่
80คน
ว้าว
ว้าวใกล้ฝันใกล้เป็นจริงแล้วค่ะฝัน
ได้ยินเสียงแม่พึ่งใช่ไหมเลยมากันใช่ไหม <laughs>
เราจะกลับมา100 คนเหมือนเดิม
เออ
เสียงแจ้วแจ้วเลยเสียงไม่พึ่ง
อืม
ใช่ค่ะ
ใช
นี่มีความตั้งใจนะคะ
่
ที่ไม่มองกล้องเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ ตั้งใจจะเร่งมือให้ทันเขาเขาจะไปกันแล้ว
เดี๋ยวไม่ทันแสงไม่ทันแสงนะ อันนี้เป็นกระทงของคุณยายแกนนี่นะคะ ยังไม่เสร็จใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดี๋ยวใส่ให้ยาย
มาเดี๋ยวหนูไล่ต่อ
พี่ฝัน
จ้ะ
ให้ค่ะ นี่นะคะ เห็นพี่ฝ้ายหน้าตาอย่างนี้นะคะ
ดอกนี้ไม่เข้าเพราะว่ามัน
ก็หน้าตาอย่างเงี้ยละค่ะ
ไม่ อยากเชื่อว่าทำเก่ง
ไม่อยากจะเชื่อว่าทำใบสีเก่งมากค่ะพี่ฝ้ายค่ะ
ตรงกลาง
ใบสีอะไรสองอัน
เขาเรียก
มีสามอัน
แมงดา
เอาแมงดาเหรอ โอเค
พอแล้วพอแล้วแค่สองชั้นเลย
อันนี้ไปได้ยินมาจากไหนอะ
มันเป็นชื่อเรื่องของเขา
แมงดาชื่อของเขา
จริงเหรอ
ใช่เป็นใบสีที่เขาเรียกว่า
อ๋อ พี่ฝ้ายเขาทำแบบนี้ค่ะสองอัน ถ้าเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแมงดา แต่ถ้าเป็นแบบเรียบทีเดียวอ่ะเขาเรียกใบสี
อ๋อ อ๋อ
อืม
อ๋อ
ใช่
มันจะมีหลายหลายชื่อค่ะ เนี่ยพี่ฝ้ายทำสองชั้น
มันมีชื่อเรียก
อ๋อ
ใช่เขามีชื่อ
หน้าตามันเหมือนแมงดาเหรอพี่ฝ้าย
นี่ไงแมงดา
ใช่มันจะเหมือนแมงดานี่ไงข้างในอ่ะ
อ๋อเหรอ
เนี่ยข้างในเนี่ย
อ๋
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยอันนี้คือชั้น
อ get เพิ่งจะ get
อ่า
ทุกคนมันดูเหมือนแมงดาทะเลเห็นไหมเนี่ย
เออ
อ๋อ
ธรรมดาธรรมดาพี่ฝ้ายไม่ทำค่ะ
ตายเพิ่งจะ get
ธรรมดาพี่ฝ้ายไม่ทำค่ะ
ไม่ทำไปแล้วดูสภาพดูสภาพ
เฮ้ยมันจะเก็ตนะเนี่ย
คือซื้อ
ดูตั้งนาน
ซื้อขนมปังปลามาสองถุงบอกฝนว่าอะไรนะ
มันรูปแมงดาเออ
เดี๋ยวมันไม่พอ
มันอยู่เหมือน
เดี๋ยวมันไม่พอ
พี่ฝ้าย
สรุปแล้วเราไม่ได้ทำ
ใช่ใช่
ไม่ได้ทำเดี๋ยวเอาไปให้ปลา
มันอยู่เหมือนแมงดา
เอาให้ปลาวัดหงส์
อืม
ขอเวลาเวลา เออ เอวาสวยมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แม่เอวาสวยมากเหรอคะ
ไปมาใช่ไหม
อยู่จังหวัดไหนคะ
ไป
ปทุมค่ะ
ลอยกระทงกันที่ไหนมั่ง
ปทุมธานีค่ะ
นี
ประทุมเป็นแหล่งดอกบัว
่ บัว
ซึ่งนี่ค่ะ คนที่ทำดอกบัว
เสียงอะไร
เพลงโอ้ย
เขาเพลงไงดนตรีไง
มันกลับอ่ะเหมือนเก็บเป็ดอ่ะ
นก
เขาเรียกเป็ดอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้นก
เอ้ยนกเสียงนก
นะคะใครได้ยินเสียงนะคะ ตอบหน่อยนะคะ ว่ามันคือเสียงอะไรนะคะ
เราอยู่บ้านริมคลองไง
เสียงน่ากลัวเลย
สกายเลอร์นี่ create ตลอดเลยนะคะ
เหรอ
นี่
ใช่
เป็นคนที่นั่ง chill นะคะ อันนี้คือ
อันนี้คือ
คนนั่ง chill ค่ะ
คนนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
ริมตลิ่งเอาให้พี่เติ้ลเหรอคะเนี่ย เฮ้ย ต้องมีที่ตกปลาหน่อยนะ
ใช่เอาแม่เอาไอ้นั่นไงมาเหล่าอ่ะเป็นก้านอ่ะ
โอ้โห
นะคะ
มันต้องใช้อีกกี่อันวะ <laughs> เดี๋ยวพี่ผ่านนะวันนี้หน่อยนี่
ยังมีอีก
ทำให้หน่อย
เต็มเลยเต็มเลย
อีกเอ้ย จริงๆขยับ
สองอีกสองอัน
สองอัน
เต็มเลยอีกสองอัน
เฮ้ยสองอันค่ะ อึดใจเดียวค่ะ
อึดใจเดียวเราจะมาละ
อึดใจเดียวนะคะ
ทุกคนเขาเสร็จไปแล้วค่ะแต่เรายังไม่เสร็จ
ใช่ค่ะ ทำไมพี่ฟ้าให้เป็นคนแบบนี้คะ
อันนี้ของป้าดาปะคะ
ของฝัน
ค่ะ
ของฝันอันไหนของป้าดาอันนี้
เฮ้ยแล้วขวัญทำไมมันเยอะใช้
อันนี้เหรอคะ
ดอกไม้เยอะจังอ่ะไม่เยอะ
ใช่ค่ะ พี่ฝันใช้ดอกไม้เยอะเกิน
อันนี้
เนี่ย
ค่ะ
สีเขียว
ดูสิเรายังไม่ได้เลยดอกไม้เราไม่มีเลย
ถูกค่ะ
ฝ้ายไม่มีดอกไม้เหลือแต่ดอกไอ้นั่น
แต่ค่อยไปเก็บเอา
นั่นไงเยอะเลยยังเหลืออยู่
นี่ของปลาดาเก็บบ้าน
ได้ได้พี่ฝ้าย
ใครคิดถึงพี่ฝ้ายนะคะ พี่บีอยู่ไหน พี่บีเขาเสร็จแล้วค่ะ เขาเข้าไปข้างในแล้วค่ะ เหลือสองคนนี้ค่ะ ที่ยังไม่เสร็จสักทีนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
มันต้องใช้เวลาไงทุกคน
อันนี้พี่ปูทำอันที่สองแล้วนะคะ อันนี้
ใครคิดถึงพี่ฝันมั้งคะ
ใช่
เดี๋ยวนี้พี่ฝันสวยขึ้นไหมคะ
อุ้ยมันย้อนพี่ฝันเขาเป็นในนี่นะคุณบอกค่ะเขาเป็น
เป็นอะไรคะ
นาง
อะไรคะ
นักแสดง
ใครดูคลิปพี่ฝันมั้งคะ พี่ฝันแสดงเก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวนี้นะคะ
กี่ล้านนะกี่ล้านนะ พี่ว่า
30 ล้านแล้วมั้งคะตอนนี้
พี่ฝันกี่ล้านแล้วนะตอนเนี้ย
อะไรจ๊ะ
คลิปพี่ฝัน
นม
ถึง
อะไร
อ่ะนม
30 ยัง
นมโตอ่ะนมโตอ่ะ
โตอ่ะ
อ๋อ60ปะ
โอ้
ว้าว
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
60ปะใช่
60 ล้านแล้วนะคะ
เราก็ลืมเองเหมือนกัน
นมโต60 ล้านแล้วเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะป้าดานะคะ ป้าดา สู้ไม่ได้เลยนะคะ นมโตค่ะ
ไปดูไอ้นี่ BSC Film
BSC Film นะคะทุกคนช่องฟ้านะคะแอปฟ้าแอปฟ้า
เราจะรู้ว่านมโตยังไงใช่ไหม
ไปติดตามได้นะคะ ผลงานของเรา
แอปฟ้านะคะ ไปติดตามผลงานได้เลยนะคะ พี่ฝันแสดงเก่งมากค่ะเดี๋ยวนี้
โอ้โห
ใช่เขาโป
อย่ายอกันขนาดนั้นส
มิาก
Professional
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 Professional professional
professional ใช่ไหม
โปรจนเน่า
Professional
อ่า
ใกล้แล้ว เย้
นี่ของคุณยายเสร็จเดียวของคุณยายก็สวยของคุณยายก็สวย
สุขสันต์วัน ลอยกระทง ขอให้ทุกคนมีความสุข
เดี๋ยววันนี้กระทงเราจะหลงทางหรือเปล่ามาลุ้นกันนะคะทุกคน
น่าจะหลงอยู่แหละ
เดี๋ยวพี่ฝ้ายนะคะ ติดประดับอีกนิดอีกหน่อยก็สวยมากเลยค่ะ
ใช่ต้องรอหน่อยนะคะคนสุดท้ายค่ะ
อันสุดท้ายแล้วใช่ไหมพี่ฝ้าย อันเดียวใช่ไหม
สุดท้ายแฟนหล่อ
คนสุดท้ายอ่ะ
แฟนหรอเหรอแฟนพี่ฝ้ายไปไหนคะ
หรอ หรอ
เฮ้ยแต่ของพี่ฝ้ายสวยจริง
ไปไหนก็ไม่รู้
สวย
วันนี้เราโสดเราบอกเลย
เพิ่งของคุณยายเสร็จแล้วนะ
ว้าวเฮ้ยของคุณนายก็สวย
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ทุกคนสวยอ่ะ
ว้า
อีกอันหนึ่งนะคะ
ว
เห็นไหมใช้ได้ไหม
สวยมาก
แต่ฝีมือพี่ปูมันอาจจะไม่เรียบร้อยนะมันกระหลองกระแหลงหน่อย
สวยสวยอันนี้สวย สวยเลยแหละ
อันนี้พี่ฝันช่วยพับนะคะอันนี้พี่ฝันเก่ง
อืม
นี่
นะคะ
ทุกคนเขาเสร็จแล้วค่ะอยู่
เออ
ไป
แล้วดิฉันก็จะได้รับการกดดันจากทุกคนให้แบบว่าเสร็จแล้วยัง
รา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  รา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 
ทุกคนเมื่อกี้ไม่ใช่แม่พึ่งนะ
<laughs>
อย่าเข้าใจผิดนะ
เพลงนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ไม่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 
รา รา
เดี๋ยวเราไปหาพี่บีกันดีกว่ามีคนถามพี่บีนั่นค่ะ
โอ๊ยกระทงพี่ปูน่าเอ็นดูกับเพื่อนเลยพึ่ง
นี่ค่ะทุกคน
เนี่ยดูดิ
พี่บีค่ะ มีแต่คนคิดถึงพี่บีว่าพี่บีอยู่ไหน พี่บีอยู่กับคัพเค้กนะคะ นี่ค่ะพี่บีอยู่คัพเค้กค่ะ คัพเค้กสวัสดีก่อน เร็วคัพเค้ก พี่บีหา พี่บีอยู่ไหน พี่บีอยู่นี่ ใครอยากตัดผมเหมือนพี่บีบ้าง พี่บี เอวา คัพเค้กเดินออกไปแล้ว พอเราเข้ามาคัพเค้กเดินออกไป บรี เฮ้ <laughs> พี่บีติดหนังนะทุกคน สุดไกเลอร์ ติดเกม <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกต่อนะคะ ข้างนอกยังวุ่นวายกันอยู่นะ
คนสุดท้ายไงคนสุดท้ายอ่ะ เดี๋ยวเราเอาไปตั้งไปเดี๋ยวไม้เหลือแค่นี้
นี่นะคะผลงานของแต่ละคนนะ
แล้วก็เดี๋ยว
นี่ผลงานของแต่ละคนนะ
ตะปูอยู่ไหน
อ๋อ
ตะปูอยู่ไหนหมดทำไว้
เยฝ้ายมันจะเอาดอกไม้เอาฝ้าย
เลยปูอยู่ไหน วางไว้เลยค่ะเดี๋ยวหนู
ปูอยู่นี่
นี่ค่ะ พี่ฝ้ายเสร็จแล้วนะคะ เหลือประดับดอกไม
เป็นการทำ
้
ไอ้นี่ไม่เท่ากันมากเลยอะความสูง
เสียดายเอานี่แยกมา
สวยสวย
เนี่ยหนูใช้ดอกแค่ไม่กี่ดอกเอง
บอกดู บอกทำไมหนูจับแล้วเหลือ30คน <laughs> แม่พึ่งจับละ100คน
เสียงเสียง เสียงเสียงไงเสียง
ของคุณเคยกับแม่พึ่งไง
เขาจำเสียง แม่พึ่ง
ขนาดขนาดมีอยู่วันหนึ่ง ที่ไปกินข้าวกับไอ้อะ
อือหือ
อยู่หลังกล้องนะ
เขายังจำได้
เขายังจำได้ว่าเป็นเสียงพี่อะเราอุตส่าห์แบบไม่ออกหน้าตา
เนี่ย
มุบมิบแล้วมุบมิบแล้วนะเราจะไปแบบ
แล้วนะ เออ
ก็เหมือนตอนนั้นน่ะน้องฝึกงานอะมาวันแรก
เออ
หนูก็ว่าคุ้นๆเสียงอะว่าแล้วพี่อยู่ข้างหลังกล้องนี่เอง น้องไอ้เบลอะ
เหรอ
มันบอกว่าหนูไลฟ์สดแล้วหนู
อ๋อ
อ๋อพี่นี่เองที่อยู่หลังกล้องที่ไลฟ์สดหนูดูประจำเลยพี่
อ๋อ
อืมมีสีฟ้านิดนึง
เอาจริงเหรอ
เออเบล
ด้วยอ่ะ
เหรอ
มาม่าลาลาเบล
เขาดูเราเหรอ
เออนั่นแหละเออยายฝัน
ใช
จริง
เข้าใจ
่
ป่ะ
ทำ
นั่นแหละค่ะประดับอย่างนั้นนะคะ
ได้ค่ะ
นี่นะคะของพี่ฝ้ายนะคะ
ยังไม่เสร็จค่ะยังไม่เสร็จ
แต่สวยอยู่ของพี่
อะไรนะ
ถักเปียก่อน
ฝ้ายอ่ะ
ถักเปียถักเปียด้วยเหรอคะ
ถักเปียอีก
ถักเปียทำอะไรคะคุณ
ปิดบังความไม่เรียบร้อยข้างๆไ
เดี๋ยว
โอ้โ
ง
นะมีถักเปียด้วยเหรอ
ห เขามีปิดบังความไม่เรียบร้อยด้วยอ่ะพวกเรานี่แบบเลอะเทอะไปหมดเลยของพี่
เปียนะคะ โอ้ย
มันไม่น่ามั้งแม่
ถักเปียนะทุกคน
ไม่น่าจะได้แล้วล่ะมันบิดหมด
มันเล็กไปเปล่าคะถักเปีย
เออใช่
เรื่องใหญ่กว่านี้
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝันจัดให้
อ่านี่ค่ะ
เราทำเราเสร็จหน้าที่คือ
อ่า
ทำใบสีเสร็จแล้ว
นี่ค่ะ
อันนี้ชั้นที่7นะคะเหลืออีก6ชั้น
เหลืออีก6ชั้นนะคะทุกคน
อะไรนะ
อีก6ชั้นค่ะ
อีกชั้นหกชั้นรอปีหน้า
รอปีหน้า
ปีละชั้น
เดี๋ยวจะมาปีละชั้น
ปีละชั้น
ปีละชั้นใช่ไหม ปีละชั้นค่ะเดี๋ยวเราจะไปเอา ดอกเข็มก่อน
ดอกเข็มก็มานะคะ
ดอกเข็มมา
ดอกเข็มก็มา
ใช้ ต้องตามไปนะพี่ฝนเพราะว่าเราจะได้เห็นว่าไปเอาแบบ
อ่า
ใช่ไหม
นี่นะคะเราเอาจากข้างบ้านจริงๆค่ะ เฮ้ย มันสวยอยู่แล้ว
เอาข้างล่างมันมองไม่เห็น
หวงอีกหวง นี่นะคะ บ้านสวยงามไหมคะ
ลักลักล้าง
นี่นะคะ
กล่องจะว่างไหม กล่องจะว่างไหม
กงจะว่างไหมคะทุกคน กงปลูกเองเลยนะคะ นี่นะคะพี่ฝ้ายรักมาเยอะมากเลยค่ะพี่ฝ้าย <chuckles>
ไม่ ดอกไม้หมดเลิกลากก่อนเลิกลากก่อนความที่
นี่ค่ะ
ด้วยความที่ช้ากว่าเพื่อน
พี่เบิร์ดเลิกลากก่อนเดี๋ยวเจ้าของเขาเห็น
เมื่อกี้ยายบอกว่าห้ามเด็ดของกลุ่ม
ใช่เดี๋ยวกงว่า
กบไม่รู้หรอก
นี่กงไม่รู้มีหลักฐานเต็ม
นี่ไงไม่รู้หรอก
กบไม่รู้หรอก
เลย
กลุ่มเขาดู
นี่กบไม่รู้นะ
เป็นไงดอกเข็มนะคะ
เพราะดอกธรรมชาติไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ขึ้น
ใช่ กงมันก็สวยเนี่ยมันสวยอยู่ในกระทงหนูเนี่ย
ทุกคนไปลอยกระทงที่ไหนกัน
อ่า ใส่ไปก็สวยค่ะมีอะไรใส่ใส่เข้าไปเดี๋ยวก็สวยเองค่ะ
เหมือนเวลาเราทำกับข้าวใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ทำกับข้าวเรา
ใส่ใส่ไปเดี๋ยวก็อร่อย
ยำใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป
เดี๋ยวก็
ใส่ไปเถอะ
เดี๋ยวก็อร่อยเอง
ใช่
ใส่ไปเถอะเดี๋ยวมันก็อร่อยเอง
อ่า
มีอะไรก็โยนโยนลงไป
ต้องเอา สโลแกนอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาใช้ได้ด้วยนะกินได้ก็กินกินมันก็เททิ้งไป
<laughs>
ลอยได้ก็ลอยไม่ลอยไม่ได้ก็ลอย
ก็เททิ้งไป
ลอยไม่ได้ก็ทิ้งไป
ก็ลอยทิ้งไป
เออ
แล้วแกโยนโยนลงไปเนี่ยโยนโยนลงไปนั่นแหละแกเนี่ย
เออ
มันไม่ต้องมาถามว่าตวงเท่าไหร่ใช่ไหม
เออ
ใช่
จะไม่ตวงนะแกใส่ฝ่ามือโยนโยน
เดี๋ยวก็อร่อยเอง
อย่าบอกว่ากะเอา
กะเอา
กะเอาอร่อยอร่อยก็อร่อยไม่อร่อยก็ไม่อร่อย
แต่เวลาเพิ่ งทำอาหารเพิ่งก็ทำแบบนั้นนะ
มันต้องกะพึ่ง
ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปเดี๋ยวก็อร่อยเองค่ะ
เชฟที่เขาเก่งๆเขาต้องกะเอานะ
ถ้ามันเค็มเราก็ใส่น้ำ
อา
หรือไม่ก็เททิ้งเลย
<laughs> แล้วก็กินกับข้าวเยอะ
ถ้าวันไหนมันเค็มเราก็บอกกินถ้าวันไหนมันจืดเราก็บอกว่าก็
อุ้ย
ๆ สวย
ทำ
เธอดูไอเดีย
เกินหน้าเกินตาเลยนะคะคน
ว้า
ไอเดียดอกเข็มเขาเพิ่ง
นี้
นางฟ้านางสวรรค์ มีลอยด้วยมีดอกไม้
นางฟ้านางสวรรค์
ไอเดียพี่
ลอยด้วย
เฮ้ย
ฝ้ายไอเดียพี่ฝ้าย
ไอเดียดอกเข็มเขาเลิศอ่ะพึ่งดูดิ
มันลอยเหมือนนี่ไง
นี่
เฮ้ย
butterfly butterfly
ใช่ สวยอ่ะ
พี่ฝ้ายมันเหมือนอะไรรู้
อา
อะไรหรอ
เปล่า ผีเสื้อ
อา
เออ butterfly butterfly อ่ะ
สวยอ่ะฝ้าย
ดอกเขาสวยค่ะดอกเขาสวย
อืม
ขโมยมาสวยหมดแหละ
กระทงอันนี้คือสำรวมนะคะเดี๋ยว มีอะไรเหลือเอามาใส่
เอาแบนรวมๆไปใช่
เหลือด้วยนะคะ ยังเหลืออีกกระทงหนึ่งนะคะ อย่าหมดนะคะ อย่าเพิ่งหมดนะคะดอกไม้
อย่าเพิ่งหมดนะคะ
เหลือเหลือยังไงก็เหลือ
มีอะไรเหลือก็เอามาใส่ไปเสียดายมันเหลือของมันเหลือ
สวยอ่ะ เนี่ยเอาดอกเข็มวางข้างบนเก๋มากเลยพึ่ง
นี่เขารู้จัก ใช่
เออลูกนี้ไม่น่าไปซื้ออาหารปลาเลย
นี่นะ
ดู นี่ทุกคน
นี่
นี่คือสภาพอาหารปลาเดี๋ยวค่อยไปให้ปลานะ
โอ้
เราไปทำบุญนะคะ
เออ
นี่นะคะ
น่ารักจังเลยถ้าน่ารักจะต้อง
ประดิษฐ์ประดอยนะคะ
มีของแสดงความน่ารัก
แบบไหนยังไงอะไร
ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย
ยังไงเอ่ย
ยังไง
ขอกระทงแบบออนไลน์สักหนึ่งกระทง
อากระทงออนไลน์ต้องมาแล้วนะคะ
หรือว่าจะให้คนละกระทงก็ได้นะคะมี10คน10 คนก็10กระทง
เอ๊ย อา
ใครเป็น FC ชิคชิคบ้างคะอย่าลืมเข้าไป support ไปให้กำลังใจ Chic Chic Channel ด้วยนะทุกคน
ใช่ค่ะ
จะเหมือนไหว้ครูไหมอะ
เออคล้ายๆ
<laughs> ดอกเข็ม
ถ้ายา
<laughs> เฮ้ยเพิ่งนึกได้ว่าเป็นเหมือนไหว้ครู
ให้เอวาไว้ครู
ถ้ายาแพรกมานี่ใช่เลยอะเนี่ย ดอกมะเขืออีกหนึ่งดอก
ไหว้ครู
ไม่ครัว
ล่วงหน้าไงล่วงหน้า
ก็ไม่เราก็ขอขมาไงเออ
ก็สวยดีออกนะ
แล้วก็ต้องไปขอขมากงด้วยนะคะ
เออขอขมาคงด้วย
จริง เจ้าของ
ไม่บอกแกแกก็ไม่รู้ไหม
เอามาอีกดิ
แกไม่รู้อ่ะ
เจ้าของ
เอามาอีก
หมดแล้วอ่ะ
เฮ้ย มันจะหมดต้น แล้วนะ
มันจะหมดต้นแล้วเออ
เอาเหรอหมดแล้วเหรอ
นั่นไงดอกไม้ในเนี้ยยำๆเข้าไปลูกเดี๋ยวก็อร่อยเอง
เออ
มีแต่สีม่วง
ยำยำ ยำยำไวๆใส่เข้าไปยำยำไว
ชอบชอบใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ยำยำไวๆใส่เข้าไปเดี๋ยวก็อร่อย
ใส่นั่นก่อน ใส่ไอ้
นี่เขามีกรรมการคอยตัดสินด้วยนะเธอนั่งอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย
ๆเออ
กรรมการคอยตัดสิน พี่สกายเลอร์
นี่สกายเลอร์นั่นเหรอ
กรรมการคอยตัดสิน
พี่ไทเลอร์กำลังตกปลาอยู่
จริงเหรอ
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ หมายถึงว่านี่ไง
อ๋อใช่ใช่เออเออเหมือนเลยเหมือนเลย
ตกปลา
เออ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 เหมือนเลยอะ
เดี๋ยว ๆ ๆ
ถ้าทำเป็นเบ็ดเนาะเหมือนเลยอ่ะ
ใช่เอามาเสียบไว้อะเหมือนคนนั่งตกเบ็ด
เออ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
เออสวย
ทำเงียบไปไม่ใช่อะไรตั้งใจอยู่ตั้งใจอย่ารู้เลย คนแก่ก็อย่างเงี้ยแหละสายตาไม่ค่อยเห็น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เข้ามาใหม่นะคะ
แก่เรียบร้อยค่ะทุกคนดิฉันเสร็จแล้วค่ะ
นี่นะคะ ปักธูปปักเทียนเลยค่ะ ปักธูปปักเทียนเลยค่ะ
แล้วเหลือเซตสุดท้ายด้วยนะ
เนี่ยเหลือเส้นสุดท้ายด้วย
ตอนแรกนึกว่าจะไม่เหลือพี่ฝ้าย
อ้าวยังหมดยังเหลือแล้ว
อ้าวหมดแล้วค่ะ
ไม่ได้เอาไปแล้วเหรอ
อ่อนนุ่นของเอวาหนึ่งชุด
ยัง
หมดแล้วนะคะเซตสุดท้าย
เอวามาเอาไปนึกว่ายังนึกว่าไปแล้ว
อุ้ย เหมือนคันเบ็ดเลย
เออเอวามันเอาไปกี่ชุดอะยาย
พี่ฝันเหมือนคันเบ็ดเลยดู
อ๋อยายมันเอาไปปักเป็ดมันด้วย
<laughs> พี่ฝน
ฮะ
มันเอาไปปักเป็ด
อ๋อ
โอ
มันไม่ได้เอาปักแค่นี้ไงมันไปเอาปักเป็ดด้วยเห็นไหม
้ย
รู้สึกเอวาจะมีกระทงเยอะกว่าเพื่อนนะ
มีกี่อันอะ
มีหลายกระทงจังเลยว่ะ
ใช่ไหม
โอ้ เรียบร้อยค่ะทุกคนเย้
ว้ายเสร็จสักที
เดี๋ยวพี่ฝ้ายปักอีกรอบหนึ่งสิอ่ะ
นึกว่ามันจะเสร็จสัก2 ทุ่มเลย
หนึ่งสองพูดแบบเมื่อกี้นะหนึ่งสองสาม
ปักลงเรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จแล้วเย้้นี่นะคะ
เย กระทงสุดท้ายของเรานะคะ
แดงม่วง
แดงม่วงชอบมากเลยอ่ะ
นี่
เออสวยสวย
มี ผีเสื้อบินด้วยนะทุกคน
มีผีเสื้อบินนะคะ
เนี่ยผีเสื้อบิน เรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
ว้าว
เดี๋ยว เราจะไปดูกันนะคะว่ากระทงของแต่ละคนหน้าตาเป็นยังไง
ใช่แล้ว
ไม่มีลูกแม็กไหม
มีค่ะ
เดี๋ยวเราเอาไปจัดข้างล่างดีกว่าก่อนมันจะมืดเนาะ
ว้าสวยเปล่า
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมันมืด
Daddy take all the กระทง and
กระทงพี่ น่าสงสารสุด
put the table
สวัสดีค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราเก็บของแป๊บแป๊บ
เอาเรานึกว่ามันเหลือชุดนึง
มีชุดนึงแต่เอวามันเอามา
พี่บีจ๋า
ไม่เป็นไรแม่ก็พอแค่นั้นแหละพอ
ใส่ รวม
เอางั้นพี่ฝ้ายมา
อ่า
จะได้ถ่ายไง
อุ้ยปลา
เออประดับ
อย่างเดียวไม่เป็นไร
อาหารปลามันไม่มีอ่ะ
เอวาจ๋าหลบ
หนูใส่ให้หมดเลย
ไม่ daddy เอาโต๊ะใหญ่ได้ไหมเพราะว่านี้มันไม่
หลบ
ปลาหก
พอ
อาหารปลาหก
นี่นะคะทุกคนทุกคนค่ะพี่ฝันก็ยังประดิษฐ์อยู่นะ
ไม่เดียวหก
ฝันวันเอาไอ้ลูกแม็กให้หน่อยสิ
พี่ฝันสวยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตกแต่งเพิ่มให้พี่ฝ้ายก่อนนะคะ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่น้ำปูนยัง
สวัสดีค่ะ
มาช่องน้องบีด้วยขอบคุณนะคะที่คอย support กันค่ะ
เราก็ยังไม่ลืมกันเพราะเราหายไปนานมากเลยอ่ะ
ใช่ ดีค่ะแม่บี สวัสดีค่ะ นี่นะคะ
ผมจะมาลอยกับเราไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
มาเดี๋ยวเอาเติ้ลมาด้วย
อ๋อโอเค
ใช่
เดี๋ยวเราจะได้ลองอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้พี่ฝ้ายค่ะปิดให้หน่อย
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่ฝันคะลาเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวเราจะ ไป
ชิคชิคชิค
ชิคๆใช
เดี๋ยวเราค่อยไลฟ์อีกทีหนึ่งตอนลอยค่ะ
่ โอเคค่ะ
โอเคค่ะตอนนี้นะคะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่จ้าเดี๋ยวขอตัวไปลอยกระทงนะคะ เต็ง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 
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน
อันนี้ของพี่ฝ้ายค่ะ
ไปแล้วนะคะ
กระทงสวยมากเลย ลอยที่ไหนคะ?